พื่อน <coughs> ช่วยด้วยเพื่อน โอ้โหปืนกลมันดีอย่างนี้นี่เองไม่เอาโอ้ยโอ้ยมืดมืดว่ะเพื่อน มืดว่ะเพื่อน ต่อไปนี้จะไม่เรียกไอ้ตัวนั้นว่าเพื่อนเก่าแล้วนะครับ ก็จะมาเป็นเรียกเป็น
Are you ready?
Putang ina! Si Optimus Prime!
สวัสดีครับ พบกับ Meow Gaming กับเกม Dead Frontier 2 นะครับ ไปรับชมกันเลย Harborbrook Memorial Hospital โอเค เราก็มารับ quest ใหม่
I miss the sun.
สวัสดีครับ ตัว quest ชึบชึบโอ้
Hi.
quest เพียบเลย
There's no hope for us. Hi.
โอ้ quest เต็มเลย
Think you can survive out there? Uh-huh.
รับหมดทุกตัว
You'll die out there.
โอเค
You'll die in here.
อ่ะ อันนี้แล้วกัน โอเค ไป ลุย เรา quest มาแล้วเราก็ลุยไป ออกล่า ออกล่า ออกล่าหรือออกหรือไปโดนไม่รู้นะ โอ้โห อันนี้เป็น PVP Zone แฮะ จะรอดไหมล่ะ อยากรู้ ต้องไปดูทางไหนวะเนี่ย เจอตัวพวกแมงวันอะไรพวกนี้ ได้อันนั้นมา ได้ทิกมาจากน้องเวียก็ เราต้องทำการ คลิกซ้ายตี ระยะมันจะไกลกว่า เพราะว่า เวียว่างั้น ซึ่งผมเองก็ลองแล้ว ก็ใช้ได้อยู่นะ แต่มันกะยากสำหรับผมไปหน่อย แต่ใส่ของเพิ่ม Attack Speed อยู่แล้วก็ ไม่แย่นะผมว่า สรุปมันมีตีฟันโดนหัวด้วยใช่ไหมเนี่ย เหมือนฟันสองทีตายเลย หรือมันเป็นอาวุธเปลี่ยนอาวุธมาใหม่แล้วมันแรงขึ้นวะเนี่ย โอเค Middle Road Apartment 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 แล้วว่า อันนี้ให้หา blood sample 4 อัน โอเค มีคนแฮะ โอเค ชึบอันนี้รหัสมอสผมไม่รู้อะแต่น้องเวียน่าจะรู้นะวันนั้น ได้ลองคุยกันเห็นเขาว่าเขารู้อยู่ เดี๋ยวค่อยไปถามเขาแล้วกัน น่าจะเป็น0 ถึง 9น่าจะไม่ยากนะผมว่า blood sample อันแรก อันแน่ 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 โอ้ยเฮ้ยตัวติดไฟ เห็นเวียว่า ตีได้อยู่นะ ตีได้อยู่แต่อันนี้มันคานอ่ะ โอเคโอ้ฟันแรงขึ้นเยอะเลยอ่ะเปลี่ยนอาวุธมา เดี๋ยวนะเมื่อกี้เราเข้าอันไหนไปแล้วบ้างวะเนี่ยอันนี้เข้าไปยังวะ เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยตีทีเดียวตายหมดเลย หรือมันเวลน้อยวะเนี่ย แบบเวลน้อยไปเนี่ย โอเคอันนี้ไปหมดแล้ว เอียแล้วก็มานี่ต่อ แงนโบะโอ้ยโอ้โห โอเค นม อ่ะลองดูตัวไฟลุกเอาตาย หมดยังหมดยัง โซดา โอเค First Aid Big Key โอเคน่าจะได้อุ้ย วิ่งมาทำไมตกใจหมดเลย โอเค blood sample ครบแล้วไม่ต้องเก็บแล้ว อุ้ยเลื่อยไฟฟ้าว่ะ เดี๋ยวจะไปลองเลื่อยไฟฟ้าดีไหม เลื่อยไฟฟ้านี่มันถือว่าเป็น melee ไหมเป็นระยะใกล้ปะ <laughs> มันก็ฟัดใกล้ๆนะ ห้องที่3จากท้ายสุด บิ๊กคี เฮ้ยเจอ ห้องแดง ตัวอะไรเอ่ยโอ้โห ตัวบัลเลอร์เลยควันเต็มเลย โอ้ยมันวิ่งได้ด้วยมันวิ่งได้ด้วยโอ้โหโอ้โห เฮ้ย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 ตัวอะไรวะ โอ้โหโอ้โห เกือบตุย เมื่อกี้โดนอะไรอ่ะ เมื่อกี้มันคืออะไรพิษเหรอ โอ้โห แลดูจะโหดแท้ เลือด124เต็มละ โอ้มองแทบไม่เห็น โอ้โหโคตรเยอะ โอ้โห หนักจัด อือหือ อืม โอ้ยติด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  อืม โอ้ยไม่โดน รีโหลด อืม อืม ตัวยิงตัวไอ้นี่ อืม โอ้โหโดนอีกโคตรแรง ต้องออกก่อน
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
โอ้โหจะรอดไหมครับเนี่ย โอ้โห ยามีแต่ยา ชิบหายแล้ว โอ้โหตัวอะไรวะเนี่ย ยิงหัวไปก่อนทียิงหัวไปที ยิงหัวไปก่อนทีนะ ดูก่อน โอ้ยอยู่ในนี้ก็สิโดน damage แฮะ โอ้โห โอ้ยช่วยด้วยเพื่อนข้างในเจ็บมาก หมายถึงเราอะนะเจ็บมาก ช่วยด้วย โดนฆ่ามันเพื่อน ช่วยด้วยเพื่อน โอ้โหปืนกลมันดีอย่างนี้นี่เอง ช่วยอยู่เพื่อน เรามองไม่เห็นเลยวะ เอาตายแล้ว โอเค thank you อ๋อ thank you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  โอเค ไม่รู้อ่ะเก็บไปก่อน สภาพ ไอ้เหี้ย โอ้ผมว่าอีกอันหนึ่งควรจะเป็นปืนกลมากกว่าดูทรงละ เจอตรงไหนวะ นม ติดสถานะอันนี้เลื่อนลบ 3% ทุกๆนาทีโอ้โห โอเคเพื่อนแจ๋ว โอ้โหมันดีอย่างนี้นี่เอง อันนี้ไม่เอา โอ้ยโอ้ยมืดมืดว่ะเพื่อน มืดว่ะเพื่อน โอ้โห เรียบร้อย เออเฮือฮุกขวาดอกเดียว ไม่ ตาย อ๋ออันนี้คือการมาส่ง quest แบบรวดเร็ว หรือเปล่า เพื่อนเก่าไม่น่าทำกันได้นะโอ้
This world's gone to crap.
โอเค Add skill ต่อไปนี้จะไม่เรียกไอ้ตัวนั้นว่าเพื่อนเก่าแล้วนะครับ ก็จะมาเป็นเรียกเป็นไอ้
เวน
อันนี้ไม่หยาบนะ ก็เป็นเหมือนบรูซเวนเป็นแบทแมนอะไรประมาณนี้นะ
ก็กราบขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปจนจบนะครับ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้ากับ Meow Gaming อย่าลืมกดถูกใจและติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ